สวัสดีตอนเช้าๆจ้า เปิดขึ้นมาก็มาพ้อกองข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยใส่ข้าวจ้าใส่ข้าว อันนี้เป็นข้าวไหม้ได้อจ้ะเด้อจากเหนียวจักหน่อยจากกองข้าวกะ สู้ชีวิตซะเหลือเกินกองข้าวก็ว่ามันยายโสจ้ะ <laughs> แต่ก็แซ่บอยู่จ้ะอืมใส่ข้าวแซ่บอยู่หอมห่วยห่วยพุ่นละใส่ข้าวไหม้น่ะ เออตื่นขึ้นมายายโสก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำจ้ะตามภาษาบ้านเฮา กองข้าวขาดขาดนี่ล่ะอันแนวใส่ใส่ใส่ข้าวบ่มีพี่น้องใส่ใส่กล่องเลยจ้ะ ใส่ใส่กล่องเลยเป็นหยังเนาะนี่เรียบร้อยแล้ว ปิดไว้ เช้ามากะบรรยากาศ คือเก่าพี่น้องบรรยากาศมุมเก่าจ้ะ อันมื้อนี้ขี้คร้านเฮ็ดแนวกินขี้คร้านเฮ็ดแนวกินบาดนี้ลูกใส่ลูกใส่หลานไปซื้อแนวกินมาให้กิน ถุงละซาวบาทพี่น้องถุงละซาวบาทมีหยังแหน่ เออ เป็นอ๋อปูป่นปูจ้ะซื้อมากินกับส้มผักจ้ะโอ๊ย นี่ ถุงละซาวถุงละซาวอันนี้เป็นแกงแกงกะปู อิหยังแหน่ใส่ดอกแคจ้ะ อันนี้เป็นป่น เป็นป่นบ่จ้ะนี่ ถุงละซาวถุงละซาวอันนี้เป็นข้าวต้มต้มข้าวเปียกกับถุงละซาวคือกันนี่ ซ้ำนี่ก็แล้วเลยเด้พี่น้องบ่ถึงร้อยจ้ะ ไม่ถึงร้อยบาทเลยนี่แนวกินส้มผักก็มีแล้วนี่มีแต่กิน เปิดออกก็กินโลดใส่ข้าวห่วยห่วยเนาะ กินง่ายๆสไตล์ยายโสจ้ะ กินง่ายๆจ้ะ อันนี้ข้างบ้านพ่อใหญ่อันนั้นฮดผักมื้อเช้านี่ห้วยทวนอยู่จ้ะ โอ้ยนกมันอยู่เทิงต้นมะขามจ้ะพี่น้องนี่ นี่เห็นบ่ มะขามดกหยาบยางอยู่ว่าสิตำแจ่วปลาแดกคุยมื้อใดก็บ่มีเวลาจ้ะอืม โพดโพบักขามแหม ร้อนอ้าวจ้ะพี่น้องจ๋าร้อนร้อน ขนาดมาเดือนนี้แล้วยังร้อนอยู่ <laughs> เดือนนั้น อิหยังก็ละเดือนพฤษภาแฮ่งสิคักแฮ่งสิคักทางร้อน อันนี้มันอ้าวแหมฝนตกมื้อวานมื้อก่อนนี่แล้วอ้าวแรงจ้ะ อืม แมงวันก็หลายเดะแมงวันก็หลายหลายช่วงนี้ ขนาดว่าบ้านบ่ได้ไกลหมู่เดะส่วนแม่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่คือเขาเจ้านี่แฮ่งสิคักทางแมงวัน แต่ว่ายามมื้อเช้ายามมื้อแลงนี่ลมนี่เย็นเซียเซียจ้ะเย็นเซียเซียเป็นตาอยู่ สะออนสะออนแนวอยู่แนวกินสะออนเขาเจ้ามาขายสิ่งขายของยามมื้อเช้าจั่งซี้ยามมื้อเช้ามื้อแลงจั่งซี้รถอีพุ่มพวงรถอันนั้นโอ๊ย แล่นแตกอยู่บึ้มบึ้มอยู่จ้ะ จักหน่อยยังสิกินข้าวซื้อแนวกินมาแล้วนึ่งแต่ข้าวแล้วก็กวาดเรือนกวาดซานอาบน้ำอาบในแล้วจักหน่อยจั่งสิกินข้าวจ้ะ จักหน่อยจั่งสิปั้นกินข้าวยายโสคั้นส้มผักไว้ใส่บักเขือแซ่บแซ่บก็จั่งว่ามื้อวานนี้กินส้มผักกับบักพริกหน่วยโอ๊ยหวานจ๊วยๆข้าวแหมข้าวหอมๆซะแล้ว <laughs> เป็นตาหน่ายกลับมาเมืองไทยบาดนี้น้ำหนักขึ้นเด้พี่น้องน้ำหนักขึ้นเด้บาดทีนี้แนวกินมีแต่แนวแซ่บๆแม่นบ่มื้อแลงยายโสว่าสิไปตลาดนัดไปหาซื้อไก่มาแกงว่าซั้นนะหาซื้อไก่มาแกงกินดอกไม้ถูกอันดอกอิหยังก็ดอกทองอุไรพุ่นน่ะถูกฝนพี่น้องหล่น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 เสียดายแรงจั่งว่าเสียดายพู้นน่ะเพิ่นถูกฝนแล้วเพิ่นบ่ถูกกันกับฝนแหมจ้ะนี่ถูกฝนแล้วดอกหล่นแต่ว่าก็เป็นอยู่เบิดปีเบิดชาติจ้ะนี่เป็นอยู่เบิดปีเบิดชาติก็จั่งว่ามีพี่น้องคอมเมนต์ว่าเห็นเขาเจ้าติด ติดอั่นป้ายขายที่ ขายที่อยู่หม้องนี้เนาะจ้ะเนาะอืมขายที่อยู่หม้องนี้เขาเจ้าขายหลายปานใดยายโสว่าซั้นยายโสก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าขายหลายปานใดเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเขาเจ้าถามขายอยู่ก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าขายหลายปานใดจ้ะฝั่งนั้นเขาเจ้าก็ขายเด้อจ้ะนี่ฝั่งนั้นเขาเจ้าก็ขายคือกันแต่ว่าบ่รู้ว่าเขาเจ้าขายยังยายโสบ่ทันได้ว่าคันแม่นสนใจว่าอยากซื้อจั่งซี้ก็สิถามราคาเขาเจ้าอยู่เนาะอืมนั่นเป็นรถลูกๆจ้ะจอดไว้ทางนั้นก็ได้รถลูกๆเขาเตรียมตัวสิเดินทางเขาก็ไปจอดไว้ข้างนอกจ้ามากินข้าวงายนำกันอันนี้ป่นปูถุงละสิบห้าบาทพะนะว่าแม่นถุงละซาวพี่น้องเอ้ยสิบห้าบาทเบิดแล้วก็ไฮไลท์อยู่ที่ส้มผักจ้ะส้มผักส้มผักยายโสคั้นเนาะแซ่บๆส้มผักบัวแล้วก็ข้าวจ้ะพี่น้องข้าวใหม่เนาะแซ่บๆจ้า
แม่เลาสิมอง
อืมแซ่บคักพี่น้องมาเด้อมาเด้อจ้า